หอ,อมไก่นั่นๆพี่นอ้องหอ,อมไก่บ้านหอ,อมไก่บ้านนั่ๆครับผมสุดยอดหอมมากเสียบบึบเลย S 1> <S 1> <S ไก่บ้านไก่บ้านสุดยอดแซบแซบด้วยกันครับผมสวดหัวนอน,นหนาวครับสวัสดีเจ้าพี่น้องจา้าสวัสดีครับปูญาทุกคนครับผมพี่น้องทั้งหลายมานอนหนาวนี่นี่น,นอนขิงเดบอยู่อุ่น ในข้าวในข้าวมาอ,อมไก่ชิคเก้นอ,อมอ,อมใส่ข้าวคั่วนวๆใส่น้ำเยอะๆเ,เอ้ยสดสดทอ่วหวานพี่น้องไอ้เสียบคับ มีแหงทองจับเี้วเี้วพี่ผมซึ่งใส่มือรามันนี่สวยไหมเนี่ยนี่ก็สวยมะใช่โอ้ให่ไงครับ Nghe ở chuẩn mà chạy càng nghe buồn Chuyện Hãy subscribe cho ร่มแห้ง พออรนะอ้อมตวฝนวะบึ้มหัวใจเสียสองส่วนสามส่วนไปหนาวขนาดยืนในบ้านเนี่ย สุดตาเาอ้โมะสุดโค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 ,โคแม่เฮ้ยอันดียใ้่ไหนออมหนื่งม้อ,มอมพมนพี่ร้อนน้แมนรอกพี่ล่ขยอยต้มเนืยข่อย ໄປກິນປູໄຂ່ກິນປູໄຂ່ຫຼືກິນຟາດໄຂ່ກັຕຳຮຮືກັເດີ້ບມີລະາ กายบบนเปียวกายไม่เสี่ยวนี่มมมีเครื่องอะดิ อ้าวแล้วลิงลิงเจี๊ยบลูกลิงเจี๊ยบหมุนมาทำไมเนี่ยเออเบบี้เบบี้เบบ,บ,บ,บบี้ไปนอนบุญเด้อไปนอนไปแบบีนอนเแบบี้อยากมาหาพ่อปะ แม่เอาตัวของอเดอร์ให่มางนน้นเอโโอของอเดอร์พ่อกินอันนี้ด้วย,วยจ้ะกินเก้ียวไม่บายคลองอิ่มแล้วบอท่านอิ่มค่ะแล้วเอิญหยอกไหมจิ้มพักด้วยจ้ามันต้องมัดกำกับดอกค่ะ อย่าเห้อย่าให้ <c oughs> อย่ามัดผม<ข>อ,อย่าค่อยมัดอย่าแม่มัดให้อย่แ<ท>ม,ม,ม่มาทใหกก้คอแม่เราเป็นหยอก เราพิ่งจะไปเดินน้ำงา,า,าเรากิานข้าวจีน้ำนยาเบิดสว่างไฟน้ำปลาพินน้ำปลาพินเขาวจีปลาพินบอกน้องแมนข้าวจีน้ำยาเขาจีผู้ใดเขาวจีปลาพินอืมสปล้างกัดได้หรอเขามันกัดแล้วจะไปไหน

พ่อห right? ่ะอยู่ข้างบนเสได้เด้อจ้านี่ตุหยิบกินแคสามือขนหน้ากินิ่กิน่ิ่ม่ขึ้นหาบอขึ้นยัมาเจ็บนลยอยู่ข้างบนนี่มีได้กินเกินอิ่มนอยู่ข้างบนนี่จ้า